ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะในสัปดาห์นี้หลังจากที่กลับมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย ได้อีกครั้งนะคะล่าสุดดูเหมือนว่าทิศทางการยืนแบบแข็งแกร่งนั้นเนี่ยเริ่มที่จะสั่นไหวแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยดัชนีหุ้นปิดตลาดก็ปิดไปในแดนลบนะคะแล้วก็เช้านี้ก็ย่อตัวต่อเนื่องด้วยนะคะย้อนไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงปิดตลาดลงไป
ครับ
สามจุดสองแปด จุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่จุดศูนย์หนึ่ง จุดมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะต่างชาติยังคงซื้อสุทธินะคะแต่ว่าซื้อน้อยนะคะเมื่อวานนี้ เจ็ดร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะคะส่วนบรรยากาศเช้านี้เปิดตลาดมาปุ๊บนะคะก็เป็นไปทิศทางเดียวกันกับเพื่อนบ้านเลยนะคะลงไปอยู่ในแดนลบนะคะหลุด
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ลอกการบ้านกันมาเลยนะครับ เปิดตลาดดัชนีร่วงลงมาประมาณ
ค่ะ
ห้า จุดด้วยกันครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสามเก้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ จุดนะครับ ห้าอันดับหลักทรัพย์ช่วงเช้าวันนี้ครับ ทีแคปธนชาตินะครับ ขึ้นมาได้ เจ็ดสิบห้า สตางค์ สามสิบสามบาทห้าสิบ ครับ อินโดรามาขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ เอสโซนะครับ ก็เริ่มฟื้นตัวจากประมาณ สิบสองบาทแปดสิบ ตอนนี้ก็ขึ้นมา สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ เช้านี้บวกขึ้นมาอีก สิบ สตางค์ปตท Global Chemical ครับ ราคาร่วงลงมา หนึ่ง บาท ส่วนปตท ตัวแม่นะครับ ราคาลดลง สาม บาท ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก นะครับ ดูเหมือนว่าปัจจัยในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากตลาดหุ้นจะร่วงแล้ว ราคาน้ำมันเองก็ลงหนัก รวมไปถึงราคาทองคำเองก็ลงหนักเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ โอ้เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ปิดตลาดในแดนลบนะคะไปดูกันซะหน่อยนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้หุ้นไทยในเช้านี้หลุด
ฮะ
หนึ่งพันสองร้อย มีปัจจัยอะไรบ้างนะคะพูดคุยกันค่ะกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบล.ธนชาตินะคะอยู่ในสายกับคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจค่ะคุณพิชัยสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณโมนายและคุณธนวัลครับ
ค่ะทิศทางตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้เปิดย่อลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ หลังจากที่ตลาดเนี่ยมีความกังวลเรื่องการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยตัวการขาดดุลงบประมาณของทางสเปนเนี่ยก็สูงกว่าที่ตลาดประเมินไว้ ก็ก่อให้เกิดความวิตกกังวลเรื่องของยูโรมากขึ้นนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยก็จะมีตัวเลขของสหรัฐที่ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ ก็มีส่วนทำให้สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยถูกขาย โดยเฉพาะยิ่งพวกกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ commodity นะครับ เนื่องจากน้ำมันดิบเนี่ยถอยลงมาเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยสต็อกน้ำมันดิบของที่สหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ รวมถึงมีการพูดคุยถึงการนำคลังน้ำมันสำรองทางยุทธศาสตร์เนี่ยมาใช้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าวันนี้หุ้นที่ร่วงลำลงเนี่ยเป็นพลังงานและปิโตรเคมีครับ
อืม
ค่ะดูดูจากภาพรวมแล้วนะคะคุณพิชัยประเมินว่าปัจจัยลบน่าจะกดดันตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องไหมคะช่วงนี้
จริงๆเรื่องที่เราให้น้ำหนักเนี่ยคือเรื่องจีนนะครับ เนื่องจากจีนเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ของเอเชีย ถ้าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงเนี่ยก็คงมีผลทำให้เอเชียโดยรวมเนี่ยชะลอตัวลงด้วย อย่างไรก็ดีเนี่ยเรามองว่า ก็เป็นน่าจะเป็นลักษณะ soft landing ซะมากกว่านะครับ เป็นแต่กลุ่มที่อ่อนไหวหน่อย ก็จะเป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์ เนื่องจากจีนเป็นผู้นำเข้า รายใหญ่ในตลาดเหล่านี้อยู่นะครับ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยถ้าจะซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือปิโตรเคมีเนี่ยอาจจะต่อรองราคานิดหนึ่งครับ
อืม ครับ คุณพิชัยครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าหุ้นจะปิดในแดนลบหลายวันด้วยกันเนี่ยนะครับ แต่ต่างชาติก็ยังคงซื้อสุทธิอยู่ดี
ใช่ครับ
อันนี้บ่งบอกอะไรเราบ้างฮะ
ที่ได้เคยเรียนไว้ว่าการปรับพอร์ตระดับโลกยังคงดำเนินต่อไปนะครับตอนที่เกิดวิกฤต เลห์แมนบราเธอร์ล้มนะครับแล้วทำให้เกิดวิกฤตซับไพรม์เนี่ยเงินได้ไหลออกจากตลาดหุ้นทั่วโลกมากกว่า สามแสน ล้านเหรียญสหรัฐครับตรงนี้เนี่ยยังกลับมาน้อยมากและณขณะนี้เนี่ยตลาดบอนด์ของที่สหรัฐเนี่ยก็วายแล้วนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยคงโอกาสที่จะลงปิดประตูท่ามกลางเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับนะครับในขณะที่ ตัวทองคำเองก็ ลดความน่าสนใจลงไปหลังจากที่ไม่มี คิว อี สาม แม้จะมีความหวังเล็กๆบ้างก็ตามทีเป็นเงินถูกโยกจากสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงทั้งพันธบัตรทั้งทองคำเนี่ยทยอยมาเข้าหุ้นเป็นระยะครับเพื่อจะสังเกตว่าเราไม่ได้ขึ้นคนเดียวครับขึ้นกันทั้งโลกเลยแล้วเฉพาะในแถบเอเชียเนี่ยของเราที่ว่าเยอะแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับของเกาหลีใต้เขามากกว่าเราห้าเท่าตัวเลยครับ
อืม อย่างนี้มุมมองคุณพิชัยมองว่าดัชนีหุ้นไทยย่อตัวลงมานี่อาจจะเป็นระยะสั้นไหมคะ
อืม
และน่าจะมีโอกาสวิ่งขึ้นไปต่ออีกไหมคะ
ใช่ครับเราก็มองว่า หลังจากวิ่งขึ้นมาชันมากเราเริ่มเห็นลักษณะของการชะลอตัวอาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเป็นแค่พักช่วงสั้นๆนะครับช่วงนี้สภาพคล่องในตลาดโลกอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับคนจะยอมรับค่า พี อี ค่า P book ที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับฐานน่าจะเป็นจังหวะของการซื้อเพื่อ trading ซะมากกว่าแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยอาจจะเน้นในกลุ่มที่เป็น defensive นิดนึงเช่นในกลุ่มมือถือเป็นต้นนะครับ พวกนี้เข้าสู่วัฏจักรการเติบโตรอบใหม่ ถ้ายิ่งถูก confirm ด้วยการประมูล สามจี ก็ยิ่งจะเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับหรืออย่างกลุ่มค้าปลีกเนี่ย การขยายสาขาอย่างรวดเร็วรวมถึงการเพิ่มในส่วนของสินค้าที่มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงเนี่ย ก็จะมีส่วนช่วยทำให้กลุ่มนี้ยังสามารถรักษาการเติบโตรวมถึงทำให้ผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลุ่ม
ครับ
defensive อย่างมือถืออย่างพวก modern trade ย่อลงมากลับเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าช้อนซื้อครับ
เช้านี้ทั้ง Advance แล้วก็
ค่ะ
ดี แท็ก ย่อตัวลงมาด้วย คุณพิชัยให้อันไหน top pick ในกลุ่ม ไอ ซี ที ฮะ
ถ้าถ้าคู่นี้เนี่ยผมคิดว่า ดี แท็ก มีโอกาสมี upside สูงกว่าปันผลใกล้เคียงกันครับ
ค่ะ นะคะสำหรับกรอบดัชนีวันนี้ล่ะคะคุณวิชัยคะ
อืม
แนวรับหนึ่งหนึ่งเก้าห้า แนวต้านอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้า จุดครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ดูมุมมองของทางบล.ธนชาตนะคะมองว่าจังหวะในการย่อเนี่ยน่าจะยังมีอยู่นะคะแต่ว่าย่อมาเนี่ยก็เพื่อที่จะวิ่งขึ้นไปต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นนะก็ใช้จังหวะนี้วิ่งในกรอบนี้ได้เก็งกำไรได้ด้วยนะคะหุ้นกลุ่มไหนเด่นตัวไหนเด่นก็มีการแนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
มาดูภาพรวมตลาดหุ้นต่างประเทศกันต่อเลยนะคุณผู้ชมไปดูที่ฝั่งสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะสำหรับดาวโจนส์ค่ะลงไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุด NASDAQ ลงไป สิบห้าจุดสามเก้า นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลงไป หกจุดเก้าแปด ฝั่งยุโรปค่ะ เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ลงไป หกสิบจุดห้าหก ซี เอ ซี สี่สิบ ลงไป สามสิบเก้าจุดสี่สี่ นะคะ ดัค ค่ะลบลงไป แปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ตลาดหุ้นในเอเชียเช้านี้ก็ส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบกันนะคะ โตเกียวค่ะลบ แปดสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ สิงคโปร์ลบ ยี่สิบจุดสามสอง ห่างเซ็งฮ่องกงลบ สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าเก้า เวทไต้หวันลบลงไป หนึ่งร้อยแปดจุดห้าหก มะนิลาบวกสวนทางนะคะ หกจุดเก้าหก อินโดนีเซียร่วง สิบห้าจุดหกสาม นะคะ มาเลเซีย ร่วงลงไป หนึ่งจุดแปดสอง โซลลบลงไป ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ ราคาน้ำมันดิบค่ะในตลาดโลกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ไนเม็กซ์ค่ะปรับตัวลดลงไปเกือบจะ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลงไปเกือบ สอง เหรียญค่ะ ยืนที่ หนึ่งร้อยห้า เหรียญ สี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ ขณะที่ราคาทองคำค่ะในตลาดโลก โอ้โห ดูเหมือนว่าทิศทางยังคงผันผวนอยู่นะคะ ขึ้นมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้แค่แป๊บเดียวนะคะ ก็ร่วงลงไปต่อเนื่องเมื่อคืนนี้ลงไปอีกเกือบ สามสิบ เหรียญนะคะ วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะ ทำให้เช้านี้บ้านเราทองคำปรับตัวลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันสองร้อย ขายออก สองหมื่นสี่พันสามร้อย รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบหก ขายออก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ส่วนทิศทางค่าเงินบาทของไทยเปิดตลาดเช้านี้อ่อนค่านะคะ เปิดที่ สามสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ถึง แปดสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ จากเมื่อวานเย็น ปิดไป สามสิบ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ถึง เจ็ดสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
จากข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูความเคลื่อนไหวทางด้านธุรกิจกันบ้างครับ จะพาไปหาคำตอบกันซิว่าซุปเปอร์แมนมีความสำคัญอย่างไร ในการส่งเสริมการตลาดและก็งานขายนะครับ ติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Marketing กวนครับ